งานที่สำคัญที่คุณต้องทำในเวลานี้ การทำให้คนหมู่มากเกิดการยกระดับขึ้น เป็นงานหนักสำหรับคุณ ดังนั้นหากคุณไม่ดูแลตัวเองแล้วใครจะทำ เรามีความยินดีที่จะบอกกับคุณว่า การดูดซึมพลังงานของคุณ ให้ดำเนินไปได้ด้วยดีนั้น ซึ่งอาจไม่ใช่ทุกคนที่รู้สึกได้ว่า พลังงานเหล่านั้นได้รบกวนรูปแบบความคิดและระบบการนอนของเขา เพราะเขาอาจเจอกับอาการเลื่อนระดับที่หนักหน่วงก็จริง แต่เขาสามารถเผชิญหน้ากับการเชื่อมต่อกับพลังงานเหล่านั้นได้อย่างยอดเยี่ยม ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น แต่ก็เป็นไปได้ อีกทั้งพลังงานที่คุณกำลังเจอเข้าให้ในช่วงเวลานี้ มีกำลังการส่งที่ช้าลง เพราะความรุนแรงของพลังงานชุดนี้ จะสร้างความยุ่งยากลำบากทั้งกายใจและอารมณ์ให้กับคุณมากเกินไปในการจัดการกับมัน แต่เมื่อใดที่พลังงานของคุณมีคลื่นความถี่ที่สูงขึ้น คุณก็จะสังเกตเห็นได้ว่า พลังงานความถี่ต่ำบางส่วนกำลังถูกกวนขึ้นภายในตัวคุณ เพื่อที่จะถูกกำจัดออกไป คุณจะรู้ดีว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะทำตัวเองให้วุ่นวาย อยู่กับความพยายามที่จะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จเสร็จสิ้นลงแต่อย่างใด ดังนั้นเราจึงขอแนะนำว่า สิ่งที่คุณควรมุ่งเน้นในเวลานี้คือความมั่นใจว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับร่างกายของคุณและโลกใบนี้ มีการเชื่อมต่อกับพระแม่ธรณี ซึ่งเมื่อเราพูดถึงความสัมพันธ์ที่ดี เรากำลังพูดถึงความรู้สึกของร่างกายของคุณ ฉะนั้นจึงขอให้คุณมีความสงบนิ่งมากขึ้น นอนหลับพักผ่อนมากขึ้น เพราะช่วงนี้เป็นเวลาของการสร้างความชุ่มชื้นให้กับร่างกายและจิตใจของคุณ อีกทั้งคุณต้องมั่นใจว่าตัวคุณเป็นกายแห่งพลังงานที่ได้รับสิ่งที่คุณต้องการเพื่อใช้ในการเยียวยาและเพื่อที่จะเติบโตแล้ว ให้ยอมรับว่าเส้นทางของการเติบโตและการเยียวยานั้นย่อมนำความเจ็บปวดและไม่สะดวกสบายมาให้ ซึ่งคุณก็เป็นผู้ที่ต้องดูแลตัวเอง เพื่อให้สามารถทำงานที่สำคัญที่คุณกำลังทำอยู่ในเวลานี้ได้ ส่วนงานสำคัญที่เราพูดถึงนี้ คือการเปล่งประกายแสงแห่งความรักและพลังงานที่มีคลื่นความถี่สูงออกไป เพื่อให้มนุษยชาติที่เหลืออยู่ สามารถปรับเปลี่ยนจากภายในสู่ภายนอกได้ ซึ่งคุณเป็นผู้ที่พวกเขาพึ่งพิงได้ การทำให้คนหมู่มากเกิดการยกระดับย่อมเป็นงานหนักสำหรับคุณ ดังนั้นหากคุณไม่ดูแลตัวเองแล้วใครจะทำ เราได้ทำดีที่สุดแล้วกับการแนะแนวทางให้กับคุณและผู้คนอีกมากมาย แต่เราก็ต้องขอความร่วมมือจากคุณ เพื่อที่เราจะได้ช่วยเหลือคุณได้ นั่นคือขอให้คุณแน่ใจว่าคุณได้รับฟังร่างกายของคุณ ได้ให้เวลากับการเชื่อมต่อกับ Mother Earth ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง เพื่อที่คุณจะได้เคลื่อนไปพร้อมกับพลังงานในช่วงเวลานี้ กับการเดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีที่กำลังจะถึงนี้ เรามีความสุขที่ได้เชื่อมต่อกับคุณ งานของคุณในการส่งข้อความเพื่อให้คุณได้เดินไปข้างหน้าสู่สถานีปลายทางที่ชื่อมิติที่ห้า เรารู้สึกทึ่งในความสามารถของการหยั่งรู้ของคุณกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง และรู้สึกประทับใจกับความสามารถของคุณที่รู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่มีความเหมาะสมและลงตัวสำหรับคุณ แน่นอนละว่านี่เรากำลังพูดถึงสัญชาตญาณการหยั่งรู้ของคุณ หรือสัมผัสที่หก มีคำถามถึงเราบ่อยครั้งกับวิธีการที่จะให้เข้าถึงจุดที่สามารถปรับจูนให้เข้ากับสัญชาตญาณการหยั่งรู้นี้ได้มากขึ้น และวิธีการที่จะทำให้สามารถทำตามคำแนะนำที่มาจากภายในได้อย่างแท้จริง ซึ่งนั่นก็คือสัมผัสที่หก ซึ่งคำตอบได้ง่ายมากๆก็คือคุณต้องลงมือทำ หนึ่ง ขั้นตอนแรกคุณต้องยอมรับว่าคุณเป็นผู้ที่มีสัมผัสที่หก สอง คุณต้องเข้าถึงภายในของความรู้สึกนั้น สาม คุณต้องแปลความหมายในสิ่งที่คุณได้รับ สี่ ข้อนี้เป็นข้อที่มักจะนำความยุ่งยากมาให้กับคุณ นั่นคือการเดินตามสัญชาตญาณไป ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไร และกำลังนำคุณไปสู่การเดินหน้าต่อไป หรือเพื่อให้คุณเดินออกจากเรื่องนั้นๆก็ตาม ห้า คุณต้องยอมรับว่าสิ่งที่คุณได้รับจากภายในนั้นเป็นข่าวสารที่ดีที่สุดและเป็นคำแนะนำที่ดีที่สุด ผู้คนมักสงสัยกันว่าสัมผัสที่หกนี้มันมาจากไหน คำตอบมันมาจากหลายแหล่ง มันมาจากเทพนำทางที่อยู่กับคุณตั้งแต่วันที่คุณเกิด มันมาจากตัวตนที่สูงกว่าของคุณ มันมาจากจักรวาล มันมาจากจิตวิญญาณในระดับสูงของคุณ ซึ่งข่าวสารที่มาจากแหล่งเหล่านี้ล้วนเป็นองค์ประกอบที่มีการทำงานร่วมกันเพื่อนำเข้าสู่การหยั่งรู้ของคุณ คุณจะรู้สึกได้ก็เพียงแค่คุณหลับตาและอยู่ในที่เงียบๆเท่านั้น หากคุณมีความพยายามที่หนักหน่วงเกินไปเพื่อที่จะได้รับฟังบางอย่าง ทีมงานของคุณก็อาจจะตัดสินใจว่าน่าจะเป็นการที่ดีกว่าหากทำให้คุณรับรู้ผ่านความรู้สึกหรือด้วยการสัมผัส ซึ่งคุณอาจไม่ได้ยินอะไรเลย ตามด้วยความคิดที่ว่าเขาได้ทิ้งคุณไปเสียแล้ว ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คุณได้ทำตามเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายของคุณที่คิดกันแบบนี้มาโดยตลอด ดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำก็คือ การไว้วางใจในทีมงานและสัมผัสที่หกของคุณกับการส่งข้อความและหยิบยื่นมันให้กับคุณ ซึ่งมันอาจจะอยู่ในเนื้อเพลงที่คุณกำลังฟัง หรือบนป้ายโฆษณา หรือหน้านิตยสาร เนื่องจากคุณยังคงเป็นผู้ที่สร้างความเป็นจริงของคุณขึ้นมาเอง คุณจึงเป็นผู้ที่ใส่ข้อความขอความช่วยเหลือให้กับทีมงานของคุณ และหนึ่งในเทพนำทางของคุณ ก็อาจผลักดันให้คุณมองไปที่หน้าปกนิตยสารในขณะที่คุณยืนอยู่ในแถวรอจ่ายเงินที่ร้านขายของชำ หรือคุณอาจได้ยินเนื้อเพลง ซึ่งดูเหมือนว่าเนื้อเพลงบรรทัดนั้นมันไม่เคยมีอยู่ในเพลงนั้นมาก่อนก็เป็นได้ ใครจะรู้ ดังนั้นคุณจึงต้องคอยใส่ใจกับสัญญาณเหล่านั้นด้วยการตื่นรู้และอยู่กับปัจจุบันขณะ เพราะสัมผัสที่หกของคุณมีความพยายามที่จะตอบรับกับความใส่ใจ ความสนใจที่มาจากคุณอยู่เสมอ แต่หากคุณไม่ได้รับสัญญาณใดๆเลย คุณก็ต้องวางใจในความรู้สึกลึกๆของคุณเอง และบอกกับตัวเองว่า ความรู้สึกเช่นนี้มันเหมาะกับคุณแล้ว ไม่ว่าจะถูกหรือผิดก็ตาม แต่อย่าบอกกับตัวเองว่าให้มันเป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็แล้วกัน เพราะคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของการเดินทาง ซึ่งคุณต้องทำตามขั้นตอนไปตลอดเส้นทาง ทั้งที่เหมาะหรือไม่เหมาะกับคุณ เพื่อที่คุณจะได้ไปถึงสถานีปลายทางที่คุณกำลังมุ่งหน้าไป ซึ่งก็แน่นอนว่ามันคือสถานีของมิติที่ห้า ขอให้รับฟังคำแนะนำที่ได้รับจากภายในตัวคุณ และรอบๆตัวคุณด้วยความใส่ใจ เพราะมันจะทำให้คุณมีแต่ความเบิกบาน และความสุขที่สุดกับความเป็นไปได้ในความสะดวกสบายกับการเดินทางของคุณ หากความระดับสั่นสะเทือนของคุณต่ำกว่าไกอาแล้วก็ คุณก็จะพลาดรถบัสสายมิติที่ห้าและมิติที่หกไปอย่างน่าเสียดาย การก้าวเดินไปพร้อมๆกับไกอาและสาเหตุของอาการหมดเรี่ยวแรง คุณเลือกที่จะยินยอมให้กระบวนการเปลี่ยนแปลงสภาพนี้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณได้ ขอได้โปรดดำเนินตามกระบวนการนี้ต่อไปด้วยการมอบความรักให้แก่ร่างกายเนื้อของคุณ และรักอีโก้ของคุณเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันขอให้คุณมั่นใจ เมื่อฉันพูดว่าคุณกำลังจะกลายไปเป็นกายแห่งแสงสว่างแล้ว ดังนั้นขอให้คุณจงอดทนกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในระดับเซลล์ของตัวคุณเอง จงมั่นใจด้วยว่าตัวเองกำลังก้าวเดินไปพร้อมๆกับไกอาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหากระดับความสั่นสะเทือนของคุณต่ำกว่าไกอาแล้วก็ คุณก็จะพลาดรถบัสสายมิติที่ห้าและมิติที่หกไปอย่างน่าเสียดาย ในทางกลับกัน หากระดับความสั่นสะเทือนของคุณสูงกว่าไกอา คุณก็จะตายและลาจากร่างกายของไกอา ซึ่งก็คือดาวเคราะห์โลกนี้ไป เพราะคุณจะต้องเลื่อนระดับขึ้นไปก่อนไกอานั่นเอง เพราะคุณได้ทำพันธสัญญาเอาไว้แล้วว่า คุณจะมาเพื่อให้ความช่วยเหลือในกระบวนการเลื่อนระดับขึ้นของโลก ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่คุณจะต้องคอยเดินตามการนำทางของไกอา คุณจะต้องมีความอดทน ต้องจำไว้ว่ากระบวนการนี้เป็นกระบวนการของทั้งกลุ่ม ซึ่งภายในกลุ่มนี้ สมาชิกแต่ละคนจะต้องรอคอยสมาชิกคนอื่นๆ หรือและให้ความช่วยเหลือสมาชิกคนอื่นๆด้วย เพื่อที่จะให้ทั้งกลุ่มนี้ก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกัน ดังนั้นในอันดับแรกให้มองว่าร่างกายเนื้อของคุณก็คือสมาชิกคนหนึ่งของร่างกายของไกอาด้วย ให้จินตนาการว่าสมาชิกในกลุ่มของคุณแผ่กระจายลงไปเบื้องล่าง ลึกจนถึงแกนกลางของพระแม่โลกเลยทีเดียว ให้จดจำไว้ว่าอาณาจักรแร่ธาตุ ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ในมิติที่หนึ่งของเธอทั้งหมดก็คือหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มของคุณด้วย ให้จำไว้ว่าอาณาจักรพืช ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ในมิติที่สองทั้งหมด รวมถึงอาณาจักรสัตว์ ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่ในมิติที่สองและมิติที่สามทั้งหมดก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มของคุณด้วย จากนั้นก็ให้ทำความรู้สึกถึงส่วนที่อยู่ในมิติที่สี่ทั้งหมด ซึ่งได้แก่อาณาจักรเทพนิยาย และอาณาจักรแห่งวิญญาณธาตุ ซึ่งได้แก่วิญญาณของธาตุน้ำ วิญญาณของอากาศ วิญญาณของธาตุดิน วิญญาณของธาตุไฟ ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มของคุณด้วย ดังนั้นจึงขอให้รับรู้ด้วยว่าคุณเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มรูปธรรมชีวิตหลากมิติที่ใหญ่มากๆ คราวนี้จงใช้เวลาสักครู่เพื่อทำความรู้สึกถึงส่วนที่อยู่ในมิติที่ห้าและที่อยู่ในมิติที่สูงสูงกว่าขึ้นไปอีก เช่น เหล่าทวยเทพทั้งหลาย เทวะทั้งหลาย คุรุผู้รู้แจ้งแล้วทั้งหลาย อิโรฮิม และรูปธรรมชีวิตจากนอกโลกทั้งหลายด้วย ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มของคุณด้วย ซึ่งภายในกลุ่มนี้มันไม่มีลำดับชั้นสูงกว่าหรือต่ำกว่าแต่อย่างใดเลย เพราะทุกๆรูปธรรมชีวิตมีความเสมอภาคกันหมด ไม่ว่าใครจะมีรูปร่าง ขนาด สี และระดับความสั่นสะเทือนเป็นอย่างไรก็ตามแต่ รวมถึงคุณทุกๆคนก็เป็นทั้งหัวหน้าและลูกน้องของตัวเองด้วยกันทั้งนั้น เพราะคุณทั้งหมดได้ยอมจำนนต่อจิตวิญญาณของตัวเองแล้ว คุณทั้งหมดก็ได้ปลดปล่อยบทละครชีวิตของมิติที่สาม ได้ปลดปล่อยสิ่งที่จำเป็นของมิติที่สามไปเรียบร้อยแล้ว ในฐานะที่คุณเป็นสมาชิกคนสำคัญคนหนึ่งของกลุ่มหลากมิตินี้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณจะต้องไม่ยินยอมให้ตัวเองหมดเรี่ยวแรงไปอย่างเด็ดขาด เพราะสาเหตุของการหมดเรี่ยวแรงนี้เกิดจากการที่คุณลืมดึงดูดเอาพลังงานจากตัวตนที่อยู่ในมิติที่สูงกว่าของตัวเองมาให้เพียงพอต่อการใช้งาน ในขณะที่คุณกำลังมีชีวิตอยู่ในหลากหลายโลกแห่งความเป็นจริงพร้อมๆกันอยู่นี้ และกำลังเดินผ่านข้ามข้อจำกัดของกาลเวลาอยู่ด้วย ดังนั้นตราบใดที่คุณยังใช้เวลาเพื่อยอมรับเอาคลื่นความสั่นสะเทือนจากมิติที่สูงกว่าให้เข้ามาอยู่ในร่างกายเนื้อของคุณเอง อย่างมีสติสัมปชัญญะอยู่ ไม่ว่าด้วยวิธีการใดก็ตาม อย่างน้อยก็ขอให้คุณสามารถจดจำได้ว่าทำไมคุณจึงกำลังรู้สึกอย่างที่กำลังรู้สึกอยู่อย่างนี้ได้ ซึ่งฉันจะไม่บอกว่าอาการแห่งการเปลี่ยนรูปแบบของคุณจะหายไปได้หรอกนะ ซึ่งมันจะไม่เป็นเช่นนั้น เพราะอาการที่เกิดขึ้นเหล่านั้น มันเป็นการเตือนและช่วยชี้นำให้คุณหันมาดูแล และบำรุงรักษาร่างกายหลากมิติของคุณเอง ก็จบสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ฝนขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ก็จะเข้าใจว่าเพื่อนๆอยู่ในระหว่างการเลื่อนระดับขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้น ก็จะเกิดอาการเจ็บป่วยทางร่างกายไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะคะ ก็มีหลายๆคลิปที่พี่ฝนได้บอกไปถึงวิธีการแก้ไขและดูแลรักษาตัวเองนะคะ ก็ด้วยความยินดีที่ได้มาพบเจอคลิปนี้กับเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณผู้แปลและเจ้าของเพจข้อความจากต่างมิติ โดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ คลิปนี้เป็นข้อความจากชาวอาร์ทูเรียนสื่อสารมาจากมิติที่เก้านะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ